เห็น สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นี้เพิ่งไป จ่ายตลาดมาเนาะ ผู้คนก็รีบจะไป วันลอยกระทงกันนะ พี่ตู่ตอนนี้สับสนนะ อันไหนเอาอันไหนที่จะใช้เอาทิ้ง อันไหนที่ไม่ใช้เอาไว้ ตะไคร้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มพี่ตู่ก็จะ ต้มปลาก่อนนะ เพื่อจะเอาเนื้อปลา มาบดกันกับ พริกแกงเนาะ พี่ตู่ก็จะใส่ข่าหน่อยนึง เอาข่าเข้าไป ต้มในน้ำ กับ วันนี้ได้ นี่ค่ะ ดอกแคสวยๆ ดอกแคไม่ใช่ถูกๆนะคะ กิโลละ70 บาทนะคะ พี่ตู่ก็เหมามาเลย เพราะว่า เหมามาเพื่ออะไรคะ เหมามาทำครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราก็เก็บไว้ วันนี้ทำ น้ำพริกแกงส้มด้วยการ ที่ทำน้ำไว้นะ แล้วเวลาจะกินก็เอา ผักลงนะคะ เราล้างผักเราเตรียมผักไว้อย่างดีนะคะ เราผักที่เขาต้มได้ง่ายๆ เราก็ เอาใส่ทีหลังได้อย่าง ผัก กาดหอม นะคะ กระหล่ำนะคะ เราเอาใส่ทีหลังได้ ส่วนพวก ที่สุกยากๆก็ หัวผักกาดเราก็เอาใส่ทีหลัง วันนี้ก็จะมี น้ำพริกก็จะมี หัวหอมนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็พริกพี่ตู่ใช้พริก แห้งจินดาประมาณ 40 เม็ดนะคะ แกงส้มนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแล้วมันจะไม่เผ็ด แต่แกงส้มแล้วต้องหวานๆนะคะ ออกหวานๆ แล้วมะนาวบีบมะนาวใส่ลงไป ก่อนจะกินมันจะกลมกล่อมและ เปรี้ยวไปอีกอย่างนะไม่ใช่จะเปรี้ยวแบบมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย แล้วก็จะมีวันนี้ได้ใช้ กะปิทำกับข้าวของทางใต้แล้วนะคะ พี่ตู่ซื้อมา โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องตำเครื่องแกงก่อนอันดับแรกนะจ๊ะ ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนปลาก็เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเอาลงหม้อนะคะ เอาลงหม้อ เอาลงหม้อเอาเฉพาะตัวหางมันนะคะเพราะว่าเราจะเอาเนื้อปลาส่วนหัวมันแล้วก็เอามาต้มกับแกงส้มนี่แหละค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ค่ะนี่นะคะ เราก็จะมีปลาทับทิมหนึ่งตัวใหญ่ๆนะคะ พริกแกงก็จะมีกะปินะคะ หัวหอมแห้งพริกแดงจินดา มะขามน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ซุปก้อนคนอหนึ่งก้อนนะคะต่อน้ำ1 ลิตรนะคะแล้วก็มีหัวผักกาดขาว แล้วก็มี ดอกแคที่เราจะแกงส้มดอกแควันนี้แล้วก็กระชายนะคะแล้วก็กะปินะคะเดี๋ยวเราไปดูที่หม้อนะคะ หม้อนะคะพี่ตู่ก็ต้มน้ำไว้นะคะเราก็จะเอา เนื้อปลาลง นะคะเพื่อจะเอามา ทำ น้ำแกงให้ข้นๆนะคะนี่ค่ะ รอเนื้อปลาสุกนะคะเราก็เตรียม ผัก ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อจะได้รวดเร็วไม่นานเนาะไปดูกันเลยจ้า ค่ะ40 เม็ด ลองดูก่อนนะคะพริกแกง อ้อลืมใส่ ก้อนซุปคนอไป1ก้อนนะคะ เพื่อจะแกงส้มเราจะได้ กลมกล่อมนะคะ แค่30 เม็ดพอแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะทำแบบไทยๆเนาะ ที่ ทำที่ ยากๆก่อนนะคะน้ำพริกนะคะ กระชายนี้พี่ตู่ล้างสะอาดแล้วเนาะ นี่ค่ะเราก็ใส่กำหนึ่งค่ะ10 บาทนี่ค่ะตำกำหนึ่งเนาะ มันจะหอมนะแกงส้มใส่กระชายนะ หั่นกระชายหั่นหัวหอมนะคะ หัวหอมโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูตอนที่พี่ตู่ตำ นะคะพริกแกง โอเคค่ะได้เวลาแล้วเนาะ เราก็ล้างพี่ตู่ก็ล้างผัก ไป สักนิดนึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็มา ตำพริกแกงกันนะ
แกงส้มใช้เวลานิดเดียวนะคะขอให้พริกแกงพี่ตู่ไม่อยากไปซื้อพริกแกงอ่ะเพราะว่าเขาน่าจะใส่สารกันบูดก็ทำขายเนาะ ร่างกายเรายิ่งไม่ค่อยแข็งแรงเราไปกินสารอะไรมากเกินไปก็ไม่ดีนะความคิดของพี่ตู่นะตำใส่จากนั้นพี่ตู่ก็จะเอากระชายใส่เนาะ นี่ตำกระชายก่อน พี่ตู่จะเอากระชายให้เท่าๆกันกับหอม นะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วนะพลังมดเริ่มหมด ที่จริงก็มีเครื่องปั่นนะคะแต่พี่ตู่ชอบแบบนี้มากกว่า ก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะ เครื่องจะได้ข้นๆนะคะ ว่าจะทำน้อยๆทุกปีลืมทุกปีมือเติบแม่ครัวมือเติบนะคะ แกงหม้อเดียวนะ หม้อเดียวน้ำลิตรเดียวนะคะเนี่ย
โอเคค่ะ ละเอียดสำหรับพี่ตู่ก็แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วพี่ตู่ก็จะใส่ กะปินะคะกะปิสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะกะปิแกงนะคะ ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่มากเดี๋ยวจะ มีกลิ่นแรงเกินไปนะคะ ไม่พอนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะเปลี่ยนเป็นครกดินนะคะ นั้นแกงส้มนะ ข้นๆนะจะอร่อยมากนะคะ ระวัง ก้างด้วยนะคะ พี่ตู่ก็จะใส่เนื้อปลา ทับทิมนะคะตัวใหญ่มากตัวกิโลหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่มาก ก็จะเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะไปเติม น้ำ นี่เลยนะคะ ตำพริกแกงให้เขาเข้าไปเข้าด้วยกันนะคะ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะพริกแกง โอ้ แมว นี่ค่ะ ก้างเราก็เอาออก อย่าลืมนะคะแกงส้มใส่น้ำน้อยๆนะคะ เรียกว่าขลุกขลิกไม่ต้องอีหลงชงเชงนะคะ ก็จะอร่อยมากระวังเนื้อก้างนะเห็นไหมเนี่ยก้างเยอะเลย ดีนะแกะก้างปลานิลเขาก็ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ โหถ้าติดคอนะ แย่เลยนะเนี่ย เมื่อกี้พี่ตู่เห็นก้างแป๊บๆนี่อ๋อค่ะ เวลา เราซดเข้าไปเนาะ ถ้าเราไม่ดูก้างนะ โอ้ยไม่รู้จะนึกสภาพยังไงเนาะ โอเคเห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะอร่อยเพราะอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะรอ น้ำเดือดนะเราก็จะเอา พริกแกงลงแล้วก็เนื้อปลานิลที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งลงเพื่อจะเวลาเราทำใส่ถ้วยแล้วจะได้สวยงาม จะหวานนะคะแกงส้มเราจะหวานมากนะ วันนี้แกงพี่ตู่ก็ ประมาณ ปลากิโลหนึ่ง100ค่ะปลานิล ไม่ถึงโลนะคะ100นะคะ ส่วน ผัก ดอกแค70 บาทนะคะโลละ70ก็ ผักรวมแล้วนะหัวผักกาดขาวดอกแค กระชายนะคะ125 บาทนะคะ ปลาตัวหนึ่งก็200นะคะ แค่นั้นเองค่ะ200 กว่าบาท ได้แกงส้ม อร่อยอร่อยน้ำข้นเข้มข้นนะ ส่วนก็พอน้ำเดือดแล้วพี่ตู่ก็จะเอาเนื้อปลาลงนะ น้ำซุปอ่ะอร่อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่า เราใส่ซุปก้อนคนอ นะคะพี่ตู่ก็จะใส่ หัวผักกาด เนาะใส่ลงไปเขาจะได้หวานหวานนะเพราะว่าเขาสุกช้า พริกแกงลงเห็นไหมคะพริกแกงเข้มข้นมากนะคะแกงหม้อนี้ก็คือ ลิตรครึ่งนะคะ ก็ใส่น้ำลิตรครึ่งนะคะ เนื้อปลาครึ่งตัวนะคะ พริกแกงก็ตามชอบใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ แล้วแต่เนาะ อย่าลืมน้ำก้นครกนะคะ อร่อยแท้แม่ว่าโบราณว่าไว้เนาะ วันนี้ใครเตรียมตัวไป ลอยกระทงแล้วยังคะ ประเพณีไทยโบราณเนาะ โรงอาหาร ในน้ำแกงก็มี เนื้อปลาไว้อยู่แล้วเนาะ นี่เราก็พลิกได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ น้ำแกงเราก็จะข้น นะคะ เหมือนกันกับที่ เราทำน้ำยาแกงป่าเลยค่ะ เหมือนกันเดี้ยเลยแต่ว่า น้ำยาแกงป่าเราไม่ใส่มะขามแค่นั้นเองค่ะ แกงส้มนี้เป็นการ ท้าพิสูจน์เลยนะคะใครทำแกงส้มอร่อยแล้ว ต้องทำอาหารอร่อยแน่นอน เพราะเขามีแค่พริกกับหอมแค่นั้นเองเนาะ พริกหอมกระชายเท่านั้นเองค่ะ มาปรุงรสกันด้วยการ พี่ตู่จะใส่น้ำตาลมะพร้าวไปครึ่งฝานะคะ ครึ่งฝานะคะ แล้วก็จะใส่ จะใส่น้ำมะขามเปียกไป1กระบวยหนึ่งนะคะ1กระบวยหนึ่งนะคะ เราจะปรุงตอนนี้เลย ส่วน พริกแกงเรา ตำเองนะเราก็รู้ว่าเขาไม่เค็มแน่นอนเพราะฉะนั้นแกงส้มพี่ตู่จะใส่ น้ำปลานะคะ น้ำปลา โอเคค่ะ จะกินไม่เผ็ด แกงหม้อนี้เผ็ดหน่อยนึงนะคะ ต้องลดเผ็ดลงนะคะพี่ตู่ใส่30เม็ดก็ให้เหลือ20เม็ดนะคะ เพราะว่าออกจะลดจัดไปหน่อยนะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่น้ำปลาไปสัก 2ช้อนโต๊ะเนาะ นี่นะคะ พี่ตู่จะใส่น้ำปลาไป2ช้อนโต๊ะ โอเคพี่ตู่ก็จะใส่ นี่เลย เห็นไหมคะ แกงส้มนี้จะออก เปรี้ยวหวานนิดๆนะคะแกงส้มนะคะ เห็นไหมคะ แกงส้มของพี่โตเห็นไหมคะก็เสร็จเรียบร้อยอร่อยกลมกล่อมนะคะ น่ารับประทานมากลองไปทำทานนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะใครชอบหวานก็เติมหวานใครชอบเปรี้ยวเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะแต่ของพี่ตู่พอแค่นี้เนาะโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ ค่ะ